สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาหมดสุผู้สุคนนะคะเนาะ ตอนนี้นะคะ ติ๊กกะกำลังจะเดินทางไปทรอนเฮมเนาะค่ะ ไปวันเกิดลูกชายพ่อใหญ่เนาะ ตอนนี้ลูกพ่อใหญ่ลาวเข้าไปซื้อของนะคะ ติ๊กเลยมานั่งรอแล้วก็มาทักทายกับพี่น้องก่อนเนาะค่ะ ก่อนที่จะออกเดินทางเนาะค่ะ แต่ว่าติ๊กว่าติ๊กจะให้พ่อใหญ่ขับรถแวะไปเบิ่งเห็ดอิหยังก็ค่ะ เห็ดถั่วเนาะค่ะเนาะ เห็ดถั่วฝรั่งเนาะค่ะ เพราะว่าติ๊กเห็นตามข้างทางที่พ่อใหญ่ขับรถมาเนาะค่ะ ติ๊กเห็นมันขึ้นแล้วเนาะค่ะ แต่ติ๊กจะแวะไปเบิ่งหม่องที่ติ๊กเก็บปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งว่ามันขึ้นแล้วไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปรอลุ้นรอติดตามนำติ๊กเนาะค่ะเนาะ ว่าจะเจอบ่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ติ๊กพาพี่น้องมาเก็บเห็ด เห็ดหยังเกาะ นี่ค่ะ เห็ดอะไรนะ อย่าลืม นี่จ้ะ กำลังออก เห็ดถั่วจ้ะ เห็ดถั่ว นี่ โอ้ย หม่องเก่านะคะ หม่องที่ติ๊กมาเก็บปีที่แล้วนะคะเนาะ นี่จ้ะ นี่ มาจอบเบิ่งค่ะ ติ๊กเห็นเขากำลังออกเนาะ นี่ค่ะ ดอกน้อยๆ อุ้ย ดอกน้อยๆ นี่กำลังกินแซ่บจ้ะพี่น้อง เบิ่งดู นี่ บ่ได้เอามีดมาค่ะ ติ๊กพ่อใหญ่จะไปทรอนเฮมเนาะค่ะ จะเข้าในเมืองเนาะ เลยแวะมาเบิ่งค่ะ จะไปล้างทำความสะอาดขาค่ะ ป๊าด เบิ่งดูล่ะ
เล็กๆ
Yeah, very nice, very much also. This is start come. Nice, not take home. I take only perfect. พี่น้อง กำลังออกเลยค่ะ พร้อมจะออกเนาะ นี่ค่ะ เอาไว้ เดี๋ยวมื้อหลังเขาจะมาเก็บใหม่ หลายอยู่จ้ะ นี่ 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 เห็นบ่ กำลังโผล่เลยค่ะ โอ้ เยอะๆ สิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งจักหน่อยก่อนค่ะ เนี่ย นี่น่าจะแม่น นี่ค่ะ คิดว่าน่าจะแม่น อ้อยนี่ค่ะ พี่น้อง ป๊าด หลายคักค่ะ เดี๋ยวติ๊กพาพี่น้องมาเก็บมื้อลุนนะคะเนาะ ถิ่มเข้าไว้ก่อนค่ะ กำลังออกเลย เยอะๆ เลยจ้า นี่ค่ะ เห็ดถั่ว เห็ดถั่วพี่น้อง นี่ คุณค่ะ เต็มอยู่ เต็มอยู่ค่ะ ไป เบิ่งกันต่อเนาะค่ะเนาะ อันนี้ดอกหนึ่งค่ะ เนี่ย กำลังจะสิแตกค่ะพี่น้อง นี่ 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 เบิ่งดูล่ะ โอ้ ขอเก็บจักหน่อยเนาะค่ะ โอ้ย แตกพยุพยิอยู่จ้ะ นี่ เต็มอยู่พี่น้องเอ๋ย ไปะ จะแม่นค่ะ ติ๊กจะเลือกเอา นี่จ้ะ นี่ จะเลือกเอาจ้ะ เดี๋ยวเรากลับมาจากทรอนไฮม์เรามาแวะใหม่นะคะ มาเก็บใหม่เนาะ เก็บไปกินซะก่อนค่ะ เยอะแยะเลยจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ที่ว่าพ้อเห็ดอีหยังเขาว่า เห็ดอันนี้เผิ้งจ้ะ นี่เห็ดเผิ้งขาลาย แต่ว่าเราจะบ่เอาแล้วค่ะ เพราะมันอยู่อันบริเวณอันนี้เนาะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งซื่อๆค่ะ เห็ดอันนี้หลายๆ อยู่ข้างทาง
出来散步。
ไป เราจะย่างสำรวจกันต่อจ้ะ
然后看到蘑菇了，大家看一下。
จักเห็ดอีหยังเนาะค่ะ นี่เนาะ นี่ค่ะ เต็มเลย ตอนนี้นะคะ ตีกับหมู่นะคะ ก็ได้มาพักกันอยู่แคมปิ้งนี่นะคะเนาะ บริเวณแคมปิ้งแล้วนะคะเนาะ นะคะ เราจะพักอยู่ตรงนั้นค่ะ ตรงหั้น แล้วก็ส่วนบ้านเป็นหลังเป็นหลังนะคะ เขาก็เพิ่นจะเฮ็ดให้เช่านะคะ คือโรงแรมนะคะเนาะ นี่ค่ะ จ้ะ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจทะเลกันต่อค่ะพี่น้อง รถไฟค่ะ Mendes. Mendes. Hej. Hej det.